อ้าว สวัสดีครับ โอ้ ไง ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันครับ ตอนนี้เราเทไปประมาณ 80 เที่ยวครับ ประมาณ 80 เที่ยวนะพี่น้องนะ <coughs> จะเบิ่ง 80 เที่ยวเนี่ย มันใกล้จะจอดกันแล้วนะครับ <laughs> ดูครับ กองหนึ่งมันย่างไงไหม งานเหมาเนาะ ลองเบิ่งเสร็จแล้ว 10 ล้อกับ 10 ล้อนะครับ <laughs> แต่ว่าหม่องนี้คือสิสูงแฮงครับ หม่องนี้ทางบักอย่างสูงเลยเด้นี่ ตรงนี้ทางจะสูงมาก <coughs> เราเทไปตอนนี้ เมื่อวานเทช่วงค่ำนะครับ เมื่อวานเทช่วงค่ำๆ กับวันนี้ช่วงเช้ามานี่ก็ <coughs> เมื่อวานเทได้ประมาณ 40 เที่ยวครับ มื้อนี้ก็เทอีกก็ได้ประมาณ รวมๆ แล้ว นี่ครับ เบิ่งจากหม่องหั้นมาฮอดนี่ ตรงนี้มันจะ โว้ย มันสิสูงโพดล่ะนี่ ทางนี้จะสูงประมาณ 50 เซนนั่นแหละ เกือบเมตรหนึ่งนั่นแล้วนี่ คันว่าเฮ็ดนี่เกือบเมตรหนึ่งเลยครับ ความสูง เบิ่งกองดินวะ อย่างสูงครับ กองดินเลย เรายืนนี่เสมอหน้าอกเลยนะครับนี่ มีแต่กองใหญ่เลย เสมอหน้าอกอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเกตลงเด้อ นี่ฮอดแก่แล้วครับนี่ จากนู่นก็มาลงถึงกระท่อมแล้วประมาณ 80 เที่ยวครับตอนนี้ เฮาเหมาไว้ 40,000 ครับ เฮาเหมาไว้ 40,000 บางคนก็ว่าหลุบครับ บางคนก็ว่าขาดทุน บางคนก็ว่าเกือบบ่เหลือ บางคนก็ว่าเหลือแค่ 100 แต่ว่าก็เบิ่งว่า ผมอาจจะกะระยะทางผิดพลาดไปนะครับเมื่อวาน เพราะว่า <coughs> จากกระท่อมนั้นมาหาเราตรงนี้ ตรงโค้ง ตรงมุมนี้นะครับ ฮอดมุมนี้ก็สิเลี้ยวไปพุ้นครับ จากหม่องนี้ไปหากระท่อมพุ้นก็ประมาณจัก 200 เมตรได้บ่พี่น้อง 200 เมตรครับ แล้วก็จากมุมนี้นะครับ ขึ้นไปตรงนั้นประมาณ 150 เมตรครับ ฮอดบ่บุ แต่ก็เฮาเทไปประมาณ 80 เที่ยวแล้วครับตอนนี้ ประมาณ 80 เที่ยวนะครับ 80 เที่ยวนี่คือเกือบจอดกันแล้วนะพี่น้อง เหลืออีกประมาณ 20 เที่ยวนี่พอเลยครับ อีก 20 เที่ยวพอเลย กะบ่ถืกเว้ย นั่นจากเถียงนั่นพี่น้อง จากกระท่อม เลยกระท่อมไปอีกหน่อยหนึ่ง เทมาฮอดกระท่อมแล้วนะ เลยกระท่อมลงมาแล้ว นี่ ผมใช้กล้องมุมกว้างนะครับ อาจจะดูไกลนิดนึง แต่จริงๆ แล้วไม่ไกลนะครับ กะสิสั่นหน่อยนึงเด้อครับพี่น้อง มากับคูโบต้า <laughs> ก็รวมๆแล้วประมาณ ตีไปเลยครับ100เที่ยวเต็มแน่นอนครับยังไงก็เต็ม จนมองนี้กันเลยประมาณสัก20เที่ยวน่าจะเต็มครับโอ้ย จอดให้ลงก่อนหัวหน้า เทียอาม ถ้าฝั่งนู้นนะครับถ้าเขาบ่ได้เทอัดกล่องแบบนั้นพ่อแล้วครับผมคิดว่าน่าจะพ่อแล้ว ลงแม่ โอ้ ลง ที่จริงแล้วเขาเพิ่นบอกว่า อยากได้ทางสูงเพียงประมาณเครื่องแข้งครับพี่น้อง มาเครื่องแข้งอะไรล่ะ เฮาเทให้บักอย่างสูงครับ แต่ว่านี่ฝั่งนี้เฮาเทบางๆครับเพราะว่าความสูงมันพอแล้ว เพิ่นว่าเอาซ้ำนี้ล่ะ แต่ว่าทางพุ่นเด้อ ทางที่จากของงัวที่เฮามามาหั่นบักอย่างสูงครับบ่เป็นหยังครับ ตอนนี้ เช็คเที่ยวอยู่แล้ว ได้แล้วประมาณ80 82 83เที่ยวประมาณนี้ครับ ก็เหลือแค่ตรงนี้ครับนี่ ก็เราเทแบบเทบางๆมา ไปหอดรถอาจารย์น็อตนี่ ประมาณ20เที่ยวก็ ตีไปเลย100เที่ยวครับทั้งหมด เหมา 40,000 บางคนบอกลุบ บางคนบอกขาดทุนก็ บ่เป็นหยังครับเพราะว่าผมอาจจะกะระยะทางให้ผิดนะครับเนาะ ผมอาจจะกะระยะทางให้ผิดเพราะว่าให้ดูกะระยะสายตาแล้ว กะบ่ค่อยถึกพี่น้อง นี่ จากตรงนั้นมา นี่มานี่ ฮอดนี้ไปนี่ หมดนี่ ตั้งแต่ที่เราทำนู่นมาถึงนี่น่าจะได้ประมาณสัก300เมตรได้ไหมประมาณนี้ครับ ผมกะไว้เยอะเลยผมกะไว้ประมาณ500-600ครับแต่ไม่น่าถึงครับเพราะว่าเราเทไปแล้วแป๊บเดียวเองไหมมันเต็มแล้วไหม ผมอาจจะกะระยะผิดครับ ประมาณ300เมตรครับ เหมากันว่า 40,000 ครับ ฮะ เทไหน โอ้ยมันจะขึ้นไปได้บ่ มันขึ้นไปไม่ได้หรอก พังไปเลย เอก เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบ เทเนี่ย ไปเลย หม่องนี้มันจ่อยครับ ดันอันนี้ลงมาก็สิพอดีแล้ววะ โอ้ นี่ดันอันนี้ลงมาก็พอแล้วนี่ โอ้ย จะเป็นขี้คร้านเนาะ เฒ่าแก่เฮา โอ้ มันถอยยากเลยนี่แบบนี้ ผมเข้าใจครับ <laughs> เดินหน้าไหม <laughs> เทเลยครับ เพิ่นสิให้มาเทพี่แหม แม่นใส่บักอย่างหลายเนาะ มันเคยสิมาได้บ่ ไป ไป ลาดไปเลย ไปเลย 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 เลย ไปเลย เฒ่าแก่เฮาขี้คร้านดันครับ สิให้รถดำขึ้นมาเท โอ้ย แก้ว มีมีดบ่ตัดออกเนี่ย โอ้ หมดเข้าหู หัวหน้า ทางเฮาจากนี่ไปฮอดเถียงแล้วพอ 300 เมตรบ่ ฮะ โอ้ย อย่าว่าบ่ฮอด เฮากะระยะผิดตัวซั่น เมื่อวานเขาเจ้าสัมพอแต่เขาเจ้าว่าหลุบ <laughs> สัมพอแต่เขาเจ้าว่ามันหลุบแล้วซั่น เฮาบอกไว้หลายโพดเนาะ นี่แหม จากทางหม่องนี้เขาไปหาเถียงน่ะ 300 เมตร วัดเบิ่งดูมันได้จักเมตรกันแท้ เอา ข้อยกะไว้หลายโพดเมื่อวานแหม
พ่อเขาจะว่าหลุบปานซางเนาะ
เออ สมพ่อเขาว่าหลุบปานหือ <laughs> หลุบปานหือ มันสิหลุบบ่ บ่ทันพอ 100 เที่ยวสิเต็มแล้วเด้พี่น้อง เฮากะระยะผิดเองครับ เขาเจ้าก็เลยว่ามันหลุบ จากนี้ไปหากกไม้นะ อีกประมาณ 15 เที่ยว 20 เที่ยว เอ้า ที่จริงถ้าทางพุ้นเฮาเทใหญ่จังซี่นี่มันจอดกันเลยเด้นี่ เนาะ เฮาไปเทหม่องหั้นอัดไว้บ่อย่างหลายเลย จะเฮ็ดจั่งใดน่ะ สูงโพดครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง จัดไปครับ ถึงว่าเทอัดกันอยู่หั่น เทอัดไว้บักหลายก็ยังบ่ฮอด 100 ครับนี่ จอดกันนี่ตีไปเลย 100 เที่ยวครับ เหมา 40,000 ให้มัน คันมันหลุบก็ให้มันหลุบซะ
185 เมตร
จากเถียงของเฮาเนี่ย 185 เมตร โอ้ย ข้อยคิดเบิ่งแนมไปตั้งเป็น 300 เมตร
นี่แหม เฮาวัดนี่
ก็เมื่อวานก็แฮงบอกว่า 500-600 เมตรตัว <laughs> 185 เมตร เฮาเหมาไว้ 40,000 ครับ แต่ว่าผมกะระยะไว้หลายโพดเมื่อวาน เขาเจ้าก็เลยว่ามันหลุบ สรุปแล้ว 185 เมตร 180 กว่าเมตรครับ ตีไปเลย 200 เมตร ตีไป 200 เมตรครับ 200 เมตรกะ ตีไป 100 เที่ยวครับ
2 เมตรก็คอกหนึ่ง
โอ้ อย่าว่า <laughs> หาเรื่องนะนี่ <laughs> ตีไปเลย 100 เที่ยวครับ 100 เที่ยวเบ็ดเสร็จครับ เหมา 40,000 คันมันสิหลุบก็ให้มันหลุบซะพี่น้อง <laughs> เที่ยวละ 400 เนาะ เจ้าไปหาอยู่ไสได้อีก <laughs> เฮากะระยะผิดซื่อๆ เมื่อวานมันก็เลย เขาเจ้าก็เลยว่ามันหลุบ เฮาบ่ได้เอาโทรศัพท์วัดเบิ่งเนาะ กะระยะสายตาเนาะ ตรงไปนี่ปึ๊บ โค้งหั่น แต่ว่าก็มีคูสระเพิ่นให้เอาแปะๆ ใส่แดนหน่อยหนึ่งครับ อยู่หั่น ก็เอาโยนตอลงสระส่ำนั้นละมั้ง ก็บ่หลายครับ ก็ถือว่าเฮาก็พอเหลือแหน่ครับ
ก็จะซื้อปลาฉลามป่น
<laughs> พอได้ซื้อปลาฉลามมาตำป่นแลงพี่น้องเอ้ย <laughs> พอได้ป่นอยู่ ก็มีงานตีปลาตีหยังอยู่ใกล้ๆ แต่ก็จักสิได้เฮ็ดมื้อใดดอก งานดินก็พอมีได้เฮ็ดเรื่อยๆ ครับ มันก็บ่หลายปานใดดอก งานที่มีอยู่มันแนมบ่เห็นว่าทางหน้ามันมีงานอยู่หลายปานใด แต่ว่าที่เห็นอยู่ก็มีอยู่สองสามเจ้าที่ถ่าอยู่ครับ เฮาก็เฮ็ดไปนำ มันก็ออกมานำเรื่อย 100 เที่ยว เหมา 40,000 ครับ กะระยะบ่ถืกพี่น้องตะกี้ เทไปเทมา มันก็ไปไวอยู่ตัวนี่ เทใหญ่ๆ ไปมันก็บ่โดนดอก เต็ม เต็มแน่นอน 100 เที่ยวนี้ยังไงก็พอครับ มันบ่หลุบอ่างหมางคืออันนั้นดอกนะ 100 เที่ยวนี่ เที่ยว 400 ถ้อยใกล้ๆ เอาติล่ะ <laughs> บางทีกะระยะไม่ถูกนี่เหมางานไม่ได้นะพี่น้อง <laughs> เฮากะไว้หลายโพดครับ เมื่อวานหลายๆ คนคอมเมนต์มาว่าหลุบ กะต้องขออภัยนำครับ เพราะว่ากะบ่ถืกพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็สิพอได้อยู่ครับ เว้าไปเว้ามาก็ได้ ก็สิพอเหลืออยู่ครับ ก็เหลือแหน่อยู่ หักค่าจ้างรถดำเขาเจ้าออกกะ เฮาก็สิเหลือแหน่อยู่ ก็บ่หลายครับ ก็พอได้ซื้อปลาฉลามมาป่นคือเพิ่นว่าหั่นล่ะ อะ หม่องเหลือก็เหลือครับ หม่องเหลือหลายก็เหลือแหน่ หม่องเหลือน้อยก็เหลือคือกันล่ะพี่น้อง มีได้น้อยได้หลาย มีหม่องยากหม่องง่ายคือกัน เอาเลยลูกเป๊ะ เฮาสิเทบางๆ ครับ เทใหญ่ๆ พอ โอ้ย เหยียบมันเขาเจ้า เขาเจ้าหอมหัวซะเนาะ ไป โอ้ ไปเลยไปเลย ไปไปไป เลยไปเลย แก้ว <laughs> อาจารย์ปอ ความสูงเราก็จะประมาณนี้ครับ เพียงหัวเข่านี่แหละพี่น้อง ความกว้างกะ ได้บ่3 เมตร เพราะว่าทางเขาหน้าซื่อๆครับ2 เมตร3 เมตรนี่ละ2 เมตรกว่าๆ3 เมตร ล้มรถไถรถดำแล่นสบายครับ รถ6 ล้อรถไหลวิ่งสบายเลยครับกว้างเลยแต่ลบกันบ่ได้พี่น้อง กะระยะทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะพี่น้องนะ <laughs> เฮาก็ต้องกาให้ดีครับเมื่อวานกาบ่ถือครับพี่น้อง คนบ่เคย อันมาเหมางานเนาะแต่ว่าเฒ่าแก่เขาก็อ่านกินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าอ่านกินแล้วล่ะว่าจังไดก็ได้ป่นปลาสลามแท้มื้อแลงว่าซั่น จัดไปครับ แต่ก่อนจะตีเป็นงานเที่ยวครับ เจ้าของเขาก็กลัว มัน ยาเพิ่นยานมันหลายเที่ยวเนาะ เพิ่นก็เลยว่ายานมันเกินงบ เขาเจ้าว่ามีงบอยู่ 40,000 ก็เลยว่า 40,000 เฮ็ดได้บ่ถ้า 40,000 เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเลยเพิ่นว่าเอาก็จัดไปพี่น้อง ความกว้างนี่ถือว่ารถดำวิ่งสบายครับ รถดำรถยนต์นี่รถไถรถอะไรเข้านาเข้าอะไรสบายครับ ก็ลองสังเกตดูว่าหนึ่งกองนี่ถ้าเราดันทำทางมันก็จะไหลลงมาข้างอีกมันก็กว้างเอาเรื่องอยู่นะพี่น้องนะ มันก็กว้างเติบอยู่เด้ขันเจ้าว่านะเบิ่ง ยังท่านไล่ตีนมันออกครับถ้าไล่ตีนออกมันสิกว้างกว่านี้ พูดเบิ่งข้างหลังครับกว้างอยู่ ซ้ำรถสิเขาหน้าก็สบายสบายพี่น้อง นี่แหละครับความกว้างก็จะล้มรถพอดีนะครับพี่น้องนะ ความกว้างสิล้มรถประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเพิ่นเว้นไว้ให้ซ้ำนี่ จัดไป มามามาผู้กองมาอีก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  โอ้ ทางพุ้นสูงแฮงครับ ไป ไป เบา ไป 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 เบา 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 ไป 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 ยก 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 เลย ไป ไป หมดพอดี ลง เนี่ย ถ้าเฮาเทบางๆ ใหญ่ๆ จังซี่นะพี่น้อง มันพอแล้วป่านนี้ 80 เที่ยวก็เต็มครับ นี่แหละเพิ่นต้องการประมาณนี้ครับ แต่ว่าทางพุ้นเฮาจัดให้แบบจัดหนักเลย <laughs> ตอนนี้เหลือบ่หลายแล้วครับนี่ 10 กว่าเที่ยวนี่ก็เต็มแล้ว ฮอดรถนั่น งานที่เหมาไว้เมื่อวานนะครับ 40,000 เนาะ ผมกะระยะผิดไปหลายเติบพี่น้อง โอ้ ไล่ดากกันมาเละๆ เลยพี่น้อง มา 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 โอ้ โอ้ ไงกรุบเลย JO7E เสี่ยอาม เสี่ยอาม ไป ไป เลย ไปเลย เลย โอ้ <laughs> โอเคครับ งาน 40,000 ครับ พอได้ป่นปลาสลามพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ